ครับ มื้อนี้ทีมงานของเฮาสิไปหอบหญ้า หอบเฟืองให้งัวครับมื้อนี้ มามินออกไปเลย เดี๋ยว ครับ ตอนนี้ทีมงานของเฮาออกไปหอบเฟืองให้งัวครับ ครับ ตอนนี้มาฮอดวัดแล้วครับพี่น้อง จะไปหอบตรงไหนมิน ไปหอบกันตรงไหน ฮะ ไปเลย เร็วๆ เลย ไปเร็วๆ นี่ลุงกดไปแล้วมันไม่เดินไหมโต เออ เดินอยู่ เอาครับ ตอนนี้มาฮอดหม่องเอาเฟืองแล้วครับ ตอนนี้ ทีมงานของเฮาสามคนครับ มีน้องโต้ น้องกาน พี่มิน สามคน อ่ะ <laughs> ว่าหอบเชาะ หอบเชาะใส่รถซาเล้ง <laughs> มีปลาไหมมิน
ไม่มี เห็นแต่กบตาย
กานไม่ใส่เสื้อแขนยาวมาเด้ คันเด้นะ อ๋อ แป๊บเดียวก็เต็มแล้ว เพราะว่าคนเยอะ อ่ะ คนละหอบสองหอบก็เต็มแล้ว เดินดีๆ เด้อ ระวังลื่น เต็มแล้วแหละนั่น พวกนั้นมาอีกคนละหอบก็เต็มแล้ว เออ สองหอบนี่ก็เต็มแล้ว ฮะ เออ เอา เร็ว ขึ้นเร็ว ครับ ได้เฟืองเต็มรถแล้วครับ วันนี้เอาไปให้งัวอยู่ฟาร์มครับ รถซาเล้งเข้ามาบ่ได้ครับ ย้ายเอารถไถเข้ามาแทน ทางมันแคบ ตอนนี้มาฮอดฟาร์มงัวเฮาแล้วครับ อ๋อ มินพอ ตรงนั้นแหละ
แจรถไปไหน แจรถ
เออ โต้นะ เปิด